นี่นี่นูบฉันไม่รู้เลยจะซื้อเสื้ออะไรเท่ๆดี นายช่วยแนะนำเสื้อเท่ๆให้ฉันหน่อยได้ไหม อ๋อ งั้นฉันแนะนำเสื้อนี่เลย เสื้ออาดิดาสสีแดงเท่มากเลย ไม่เห็นจะเท่ตรงไหนเลย ไม่เท่ตรงไหน ออกจะเท่ มันไม่เท่ มันเท่ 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 อย่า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 
เฮือพระเอกมาหยุดทะเลาะกันได้แล้ว รู้หรือยังว่าโรนัลดาเนลวีทูมีเสื้อเป็นของตัวเองแล้ว ราคาจับต้องได้แค่5 Robux
เฮ้ยจริงดิ
จริงสิฉันจะรอพวกนายทำไม ถ้าอยากรู้ก็ตามฉันมาเลย นี่ไงเห็นไหม ใส่แล้วหล่อใส่แล้วเท่ราคาแค่5 Robux ถูกใจเด็กไทยทุกคนแน่นอน
ว้าวเท่จริงด้วยงั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อมาแล้วล่ะขอบคุณมากเลย
ฉันว่าแล้วว่านายต้องชอบ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูเต็มๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โรนัลดาเนลมีเสื้อขายแล้วนะครับ ก็ราคาแค่5 Robux นะครับ อย่างละ5 Robux นะจับต้องกันได้ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ โอ้โหยลิงก์ก็ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อ ไป